เจ้าขนปุกปุยกับนกจิ๋วสะพานแห่งมิตรภาพค่ะ
อ๋อ ครับ เรื่องนี้น่ารักดีนะครับ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เราจะเจาะจงไปที่ตอนที่ เก้า สะพานที่หายไป มาดูกันค่ะว่าตอนนี้เขาอยากจะสื่อสารอะไร มีแก่นคิด มีประเด็นอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับผม น่าสนใจครับ
เรื่องมันเริ่มง่าย ๆ เลยค่ะ คือเช้าวันหนึ่งเนี่ย เจ้าหนูปุกปุยกับเจ้านกจิ๋วสองเพื่อนซี้เขาก็จะออกไปผจญภัยกัน
อืม ไปเก็บลูกเบอร์รี่
ใช่ค่ะ ที่อีกฝั่งของลำธารเหมือนที่ทำประจำแต่ว่าพอไปถึงลำธารเท่านั้นล่ะค่ะ
เกิดเรื่องเลย
เกิดเรื่องเลยทั้งคู่แบบงง เอ๊ะ สะพานหายไปไหน เจ้านกจิ๋วร้องถามขึ้นมาเลย เพราะปกติมันมีสะพานไม้อยู่ตรงนั้น
ครับครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้เลยนะ จากเรื่องธรรมดาธรรมดาประจำวัน
ค่ะ กลายเป็นปัญหาขึ้นมาทันที
กลายเป็นปัญหาใหญ่เลย
ใช่ค่ะ แล้วเจ้าหนูปุกปุยก็มองมองดูอ้าแล้วก็คาดว่าเมื่อคืนพายุใหญ่ น้ำคงพัดสะพานไม้ไปหมดแล้ว
อ๋อ มีเหตุผลรองรับ
ค่ะ แล้วปัญหาที่ตามมาคือลำธารตอนนั้นมันทั้งกว้าง ทั้งเชี่ยวเลย ข้ามไม่ได้แล้ว
ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเองที่นิทานเขาเริ่มชี้ให้เห็นความสำคัญของสะพานแล้วนะครับ
มันสำคัญยังไงเหรอคะ นอกเหนือใช้ข้ามไปเก็บเบอร์รี่
คือมันไม่ใช่แค่ทางข้ามของสองตัวนี้ไงครับ ในเรื่องบอกไว้ชัดเลยว่าทุกตัวต้องใช้สะพานนี้ไปหาน้ำ ไปหาผลไม้ ไปโรงเรียนสัตว์ด้วย
อ๋ออ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นทางสัญจรหลักของทุกคนในป่าเลย
ถูกต้องครับ มันเลยเป็นมากกว่าแค่ทางข้าม แต่มันเหมือนเอมสัญลักษณ์ของชุมชนของการเชื่อมต่อกัน พอสะพานหายไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ไม่สะดวกนะ
แต่มันกระทบหมดเลย
ใช่ครับ มันกระทบความสัมพันธ์ กระทบชีวิตประจำวันของทุกคนในป่านั้นเลย
โห พอเห็นภาพรวมว่ามันใหญ่ขนาดนี้แล้ว เจ้านกจิ๋วก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา
ครับ
เรามาสร้างสะพานใหม่กันเถอะ ชวนเลย แต่เจ้าหนูปุกปุย เพื่อนซีก็ยังลังเลนิดๆนะคะ แค่เราสองตัวหรอจะไหวได้ยังไง
อืม ก็เป็นคำถามที่สมเหตุสมผลนะครับ งานสร้างสะพานมันดูใหญ่เกินกำลังสัตว์ตัวเล็กๆสองตัว
นั่นสิคะ
แต่เจ้านกจิ๋วก็คิดเร็วครับ ตอบทันที ไม่สิ เราจะชวนเพื่อนในป่ามาช่วยกัน
อ่า ตรงนี้ดีจังเลยค่ะ คือไม่ได้มองแค่ตัวเอง แต่คิดถึงภาพรวม คิดถึงพลังของส่วนรวม
ใช่ครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาด้วยความร่วมมือเลย
แล้วหลังจากนั้นนะคะ ภาพในนิทานก็คือ ป่าทั้งป่าดูคึกคักขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
มากันใหญ่เลย
สัตว์ต่างๆ พอรู้ข่าวก็พากันมาช่วย เจ้าเหม่นตัวอ้วนๆก็ช่วยกลิ้งท่อนไม้มาให้ นกหัวขวานก็เอาปากจิกจิกไม้ทำเดือย
โอ้ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวกันเลย
ใช่ค่ะ ครอบครัวบีเวอร์นี่เขาเชี่ยวชาญเรื่องสร้างเขื่อนสร้างอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็มาช่วยวางโครงสร้าง ลิงน้อยก็คล่องแคล่วปีนป่ายผูกเถาวัลย์
คือผู้เขียนเขาจงใจให้เห็นภาพเลยนะครับว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยใช้ทักษะที่ตัวเองมีที่ต่างกันออกไป
ไม่ได้ทำเหมือนกันหมด
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่แรงงานเยอะๆอย่างเดียว แต่คือความหลากหลายของความสามารถที่พอเอามารวมกันแล้ว มันแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้
จริงด้วยค่ะ เออ แล้วเจ้าปุกปุยกับนกจิ๋วสองตัวต้นคิดล่ะคะทำอะไร
เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ เหมือนเป็น
เป็นแม่งาน
ประมาณนั้นครับ เป็นคนคอยประสานงาน คอยให้กำลังใจเพื่อนๆ ทุกคนก็ดูเหนื่อยนะ แต่ว่าก็ตั้งใจกันมาก
ค่ะ เพราะมีเป้าหมายเดียวกัน ซึ่งในเรื่องก็สรุปความคิดนี้ไว้ดีนะคะว่า สะพานไม่ใช่แค่ไม้ แต่คือเส้นทางของมิตรภาพ
ครับ การมีเป้าหมายร่วมกันนี่สำคัญมาก มันเปลี่ยนความเหนื่อยให้เป็นความเต็มใจได้เลย
แล้วสุดท้ายความพยายามก็สำเร็จผลค่ะ พอตกเย็นวันนั้น สะพานไม้แห่งใหม่ก็เสร็จเรียบร้อย
โอ้โห เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย วันเดียวเสร็จเลย
ในนิทานก็คงเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะ <laughs> สัตว์ทุกตัวก็โห่ร้องดีใจ มีฉลองกันเล็กๆ น้อยๆด้วย
บรรยากาศคงดีน่าดู
ใช่ค่ะ แล้วเจ้านกจิ๋วก็ได้พูดอะไรสั้นๆ แต่ความหมายดีมาก บอกว่า นี่ไม่ใช่สะพานของใครคนเดียว แต่เป็นสะพานของเราทุกตัว
โอ้โห คำนี้คมคายมากครับ เน้นความเป็นเจ้าของร่วมกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วเจ้าหนูปุกปุ๋ยก็เสริมต่อสร้างความมั่นใจให้ทุกคนว่า จากวันนี้ไปไม่ว่าอะไรจะหาย เราก็จะช่วยกันสร้างใหม่ได้เสมอ
เป็นการปิดท้ายที่ให้กำลังใจและสร้างความเชื่อมั่นในพลังของชุมชนได้ดีมากครับ
ค่ะ แล้วบทเรียนสำคัญที่ได้จากตอนนี้ล่ะคะ คืออะไร
จริงๆ นิทานเขาจะบอกค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะครับ คือการร่วมมือกันทำให้เรื่องยากกลายเป็นง่าย
อืม
ชัดเจนและอีกอันคือ ไม่มีอะไรที่สัตว์ป่าเหล่านี้จะทำไม่ได้ ถ้าพวกเขาช่วยกัน อันนี้คือข้อคิดหลักๆ เลย แต่ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องสะพานพังเท่านั้น แต่มันคือการแสดงให้เห็นพลังของชุมชนที่เข้มแข็ง
การร่วมแรงร่วมใจกัน
ใช่ครับ ที่พอร่วมมือกันแล้วไม่ใช่แค่ซ่อมของเก่า แต่สามารถสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม แข็งแกร่งกว่าเดิมขึ้นมาได้ เพราะมันถูกสร้างมาจากความสัมพันธ์ จากความตั้งใจของทุกคนจริง
สรุปก็คือตอนสะพานที่หายไปเนี่ย ไม่ใช่แค่นิทานสะพานพังสร้างใหม่ธรรมดาธรรมดา
ๆ ครับ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่เป็นการโชว์พลังของการร่วมมือร่วมใจ การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนร่วม และความเชื่อมั่นว่าเอ่อถ้าเราร่วมมือกันเราก็จะผ่านอุปสรรคไปได้ แล้วก็สร้างสิ่งดีๆขึ้นมาใหม่ได้เสมอ
เยี่ยมเลยครับ ครบถ้วนเลย
แต่ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะคะ คือบทเรียนเรื่องความร่วมมือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วจากในเรื่อง แต่ถ้าเรามองสะพานเนี่ยให้มันมีความหมายมากกว่าแค่ไม้ที่พาดข้ามลำธารล่ะคะ
อืม หมายถึงในเชิงเปรียบเทียบ
ใช่ค่ะ คือในเรื่องมันเป็นสะพานไม้จับต้องได้ แต่ถ้าในชีวิตจริงของเราล่ะคะ สะพานที่เชื่อมเรากับคนอื่นๆ เชื่อมชุมชน มันอาจจะเป็นอะไรได้มั่ง
อาจจะเป็นความสัมพันธ์ดีๆ โครงการที่เราทำร่วมกัน หรือแม้แต่ทรัพยากรส่วนรวม
หรืออาจจะเป็นความเข้าใจกันก็ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดสะพานเหล่านี้ในชีวิตเรามันเกิดเอ่อพังทลายลง หรือมีรอยร้าวขึ้นมาไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม
ครับ
เราจะเอาบทเรียนจากเจ้าปุกปุย นกจิ๋วแล้วก็เพื่อนๆในป่าเนี่ยมาปรับใช้ยังไงได้บ้าง เพื่อที่จะช่วยกันสร้างหรือซ่อมแซมสะพานของเราให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม หรืออาจจะแข็งแรงกว่าเดิมได้ยังไงบ้าง
โห เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากเลยครับ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปใคร่ครวญกันต่อได้ดีเลยครับ